How do you feel for the first hat trick for the เอส ซี จี Muangthong United?
I feel very happy because uh, before uh, I try to, to score and uh, uh, only post free kick also, and uh, today the dream come true, and I so happy.
โอเคครับ เขาก็บอกว่านะครับที่ผ่านมาเขาพยายามทำประตูมาหลายครั้งครับ <coughs> แต่ส่วนใหญ่ก็จะมักจะชนเสาชนคานไปเรื่อย แล้วก็แล้วก็ ส่วนลูกฟรีคิกเขาก็พยายามยิงหลายครั้งเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่วันนี้ครับ ในที่สุดเขาก็สามารถทำได้ก็เหมือนความฝันที่รอมานานมันเป็นจริงแล้วครับ
กับทีมที่เริ่มเล่นดีขึ้นหรือยังในความรู้สึกของเฮอร์เบอร์ตี้
For the you and team in the second leg is now is improved or not for the when the when you come?
Yeah, sure, because uh, we have more, more time to, to training together. Before we, we don't, don't train it so much together. That's why uh, it's difficult to score. But now we have time, and uh, day by day we, we improve.
ครับก็หลังจากที่เราได้แน่นอนครับทีมมีการพัฒนาที่ดีขึ้นครับ หลังจากที่ช่วงแรกๆ เราไม่ค่อยมีเวลาฝึกซ้อมร่วมกันนะครับ ช่วงหลังเราก็ได้ฝึกซ้อมร่วมกัน มีการใช้เวลาให้มากขึ้น ก็ทีมก็มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดครับ ทุกวันทุกๆวันที่เราฝึกซ้อมก็เห็นการพัฒนาของทีม
ครับ ตั้งแต่ไปที่กัมพูชาแล้วก็ซัปโปโรและเกมนี้จะเห็นเฮอร์เบอร์ตี้เล่นง่ายขึ้นและเล่นเพื่อทีมเยอะขึ้น นี่เป็นความตั้งใจของเฮอร์เบอร์ตี้
โอเคครับ
Yeah, I'm, I'm confident. I don't know why they some, some
People.
people ask this, because I always, uh, try to, to play with my, my, my friends,
Yes.
but, uh, I have to, to improve also, uh, game by, by game, and the training by, by training.
โอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับที่ผ่านมาจะมองว่าเขาเล่นหลายคนอาจจะบอกว่าเขาเล่นเพื่อตัวเองมากไป แต่เขาก็บอกว่าเขาพยายามจะเล่นเป็นทีมมาตลอดครับ แล้วก็เขาพยายามพัฒนาตัวเองกับทีมการเล่นกับทีมมาโดยตลอดครับ ซึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าเขาพยายามเล่นกับทีมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของเขาเอง
ครับ จังหวะฟรีคิกทำไมต้องวิ่งหาอุ้ม
For the after that you got you got the score from the free kick why you run to the อุ้มธีราทร
<laughs> I don't know too. <laughs> uh, I see him because, uh, we try to, to, to training together for, for free kick,
Yeah.
and, uh, this time he don't, don't say nothing for he won't shoot,
Yep.
and, uh, I concentrate and, uh, I say this is the time to, to score.
โอเคครับเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมต้องไปวิ่งไปหาอุ้มธีราทรนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาครับระหว่างการฝึกซ้อมเขากับอุ้มธีราทรก็พยายามฝึกฟรีคิกด้วยกันทั้งสองคนครับก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเขาพยายามจะทำเอ่อทั้งสองคนพยายามฝึกซ้อมเพื่อทำประตูด้วยจากฟรีคิกมาก็สุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จ
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับ
โอเค give the say something to the fan.
To support, same uh, today we, we fight together and uh, don't give up, and uh, we try to, to give more more best best games and uh, t- uh, try to, to fight to, to win all, all games.
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับกองเชียร์ทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์ร่วมกันมาต่อสู้ร่วมกันครับเขาสัญญาว่าทุกๆเกมเขาจะพยายามให้ดีที่สุดครับ แล้วก็มอบความสำเร็จกลับไปให้กับแฟนบอลครับ
Okay, thank you เฮเบอร์ตี้ครับ Thank you Thank you.
Okay, thank you ขอบคุณครับ